แฮ่ CT โอ้โหยังไงยังไงโอ้โห ค่อยๆค่อยๆโอเคพี่ สวยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละพี่ ไปเลย
ได้แล้วต้น
ลงปั๊บสวยชก ผมว่าแล้วต้องเสียบตูด
ไม่ทางมันตานทางมันตาน
แฮ่เหนื่อย
ทำไมกันได้ป่ะครับ
แฮ่ แฮ่เหนื่อย
เฮ้ยมีกะเพรารออยู่ข้างหน้า
เอ้าไอวิวแม่งขึ้นทางนู้นง่ายกว่าอีก <laughs> ไอ้เหี้ย
รู้มากเลยว่ะ เฮ้ย
เอาเรื่องจัด
ไอ้จัดยังโหดอ่ะ ขึ้นตรงไหนเนี่ย
ยังโหดอ่ะ
ยังโหด
ขนาด F ยังจะล้มอ่ะขนาด
กูดูไอ้เหี้ยแล้วแม่งลอกเงี้ยแล้ว
F ยังล้มอ่ะ
มีลายดินนี่หว่า ป่วยด้วยไอ้เหี้ยยังสูง
ไอ้ให้มีครั้งหนึ่งตอนนู้นสวนเขา แล้วมันสวนเขา เออ โอ้เหี้ย แฮ่แฮ่
เออ
อาแม่งแขวนกับหินอยู่ชิบหาย ว่าแล้วแม่งไม่ไป
เอ้า
แกไม่เข้า
เกียร์ไปก็ได้ค่ะ เอาวะ เกียร์ไม่ได้เว้ย
ไปไรอ้อมเดี๋ยวมั้งแม่ง
เออไรอ้อมดีกว่ามั้ง
ดึงนายดึง
แขนแล้วตัวว่านั้น
มึงดึงยังไงท่านั้นน่ะนาย
ฮะ
ดึงไปดึงงั้นดิหน้ารถดิ สวยนาย ไป